มาหัวเสาฝั่งขวานุติพงศ์ตี รองไว้ได้ฮะ โอ้โห รับบอลก็ค่อนข้างดีครับชลทิศ สั้นกลางตะข่ายคว้าไว้ได้อีกแล้วชลทิศ แล้วมาเองครับ ตีลูกนี้ดักไว้ได้เหมือนกัน ลำราชยอดข้ามมาก็ยังติดชลทิศมือยาวครับคว้าให้เพื่อนอันเดอร์ข้ามกลับไป ลูกนี้ก็ติดชลทิศอีกแล้วอ้าว ชลทิศสวนคืนมารับล้นแล้วโอ้โห คือดูแล้ว แหมมันก็ไม่น่าเสียแต้มทั้งคู่อะจังหวะแรลลี่กันแต้มนี้ ขยับลงมาเสิร์ฟครับนุติพงศ์ แม่ไม่ทัน เหมือนจะไปกักจังหวะกันเองฮะจังหวะไล่บอลนะฮะ เสิร์ฟฮะนุติพงศ์ ด้านหลังครับชลทิศตีชันละบล็อกลงไปสวยงามฮะ มีการดึงเสื้อหยอกล้อกันนะครับสนุกสนานครับน้องๆ เสิร์ฟมา วันนี้ยกกลางตะข่ายตีเร็วตีบล็อกแล้วลงครับสวยงาม ฉลับบล็อกแล้วลงไล่ไม่ทันครับตนุวัฒน์ ตีลูกนี้เต็มแรงครับแม่แล้วก็รับหลุดออกไป บอลเสิร์ฟของช่องนนทรีครับรัฐภูมิ บอลแรกรับไม่เข้าต้องแก้ไขอู้ยบอลสามทำไงฮะ under ทิ้งไปก่อนครับนุติพงศ์ แล้ว under แรงเวอร์ฮะ แรงออกไปเยอะเลยทีเดียว under จากหลังไปหลังสุดฮะ ขณะนี้คุณผู้ชมก็ชมเทปบันทึกภาพนะครับการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลครับประเภททีมชายรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศนะฮะ บ้านธรรมราชจากนครพนมในชุดสีชมพูครับพบกับวัดช่องนนทรีจากกรุงเทพในชุดสีแดง ลูกนี้แม่พยายามจะลอยตัวตีใส่บล็อก ยังดีอยู่ฮะได้แต้มครับลูกตบของสุรเชษฐ์สว่างเพชร แล้วก็ลงไปเสิร์ฟฮะสุรเชษฐ์ เด่นเลยครับวันนี้สุรเชษฐ์ใส่รองเท้าสีส้มนะค่อนข้างจะแปลกตากว่าเพื่อนๆ หัวเสาโอ้ยขึ้นช้าครับ เงื้อนานไปนิดนึงฮะ อภิสิทธิ์ เปลี่ยนฝั่งบ้างมาทางฝั่งขวาลูกนี้ตีลงไปสวยงามวิทยวัฒน์ชัชวาล คือดูจากตัวแล้วเกมรุกน่าจะดีกว่ารามาราแต่ว่าเล่นไปเล่นมา ไม่ดีเท่าที่ควร ลูกนี้อุ้ยตี แรงไปนิดนึงครับกดไม่ลงทางด้านของชลทิศศรีบุตร แม่ เห็นบอลมันลึกครับง้างจะเซตหลอกแล้วเปลี่ยนยิงจะให้ข้ามตะข่ายก็ติดนะทางด้านของตนุวัฒน์ พลาดไปนิดนึงครับเมื่อสักครู่ รูปร่างค่อนข้างเล็กนะฮะตนุวัฒน์สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเองครับ หนักห้าสิบสามฮะ โอ้ลูกนี้บิดข้อมือสวยครับ ชลทิศคนเดิมฮะ ขึ้นกลางแล้วอ่าขึ้นกลางนะแล้วบิดออกไปทางริมเส้นนะ นี่ฮะ ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว โอ้ยอยู่ๆก็รับบอลแรกเสียซะงั้นครับบ้านรามราช ไล่ไม่ทันครับเกียรติศักดิ์ เอาครับ อีกแล้วครับพยายามเล่นทางลูกนี้อ้าวแต่จังหวะซ้ำ ใจร้อนไม่นิดนึงครับหมูหกเลยครับชลทิศศรีบุตร อ้าวลูกนี้รับแล้วมือแตกครับบอลเลยพุ่งไม่มีทิศทางเท่าไหร่แก้ไขข้ามมาฮะพีรพัฒน์ ขึ้นเร็วนิดนึงครับยังแม่พยายามจะงัดไว้ตนุวัฒน์ไม่ทันครับ ลูกตีของทางนุติพงศ์ ถูกพื้นครับตนุวัฒน์ เช็ดเหงื่อนิดนึงฮะ เอาครับพีรพัฒน์ตนุวัฒน์ยกมาชลทิศตีเร็ว สุดเหยียดพอดีครับแต่ยังช่วยเพื่อนไว้ได้พีรพัฒน์ บอลสามต้องประคองข้ามก็ติดอีกแต่สุดท้ายแม่ โดยไม่ดีเท่าไหร่ครับพีรพัฒน์พยายามจะ ยกมือกระแทกบอลกันไว้สุดท้ายออกข้างไปฮะ เสิร์ฟลูกนี้ตนุวัฒน์วิ่งมา under ให้ชลทิศอีกครั้งหนึ่งตียืดๆครับกลายเป็นดีเฉยเลย ประคองบอลไว้ไม่อยู่ครับทางด้านของบ้านรามราช ตนุวัฒน์เสิร์ฟครับ บอลสามตีจากด้านหลังโอ้ติดเน็ตไปอีก เสิร์ฟต่อครับตนุวัฒน์ บอลแรกรับมาดีฮะลูกนี้หัวเสา ตีฉลับเน็ตยังรองไว้ได้ครับนุติพงศ์ แล้วส่วนขึ้นโดยชลทิศคนเดิมฮะคิดไม่ออกบอกชลทิศครับทางด้านของโรงเรียนวัดช่องนนทรี อีกครั้งครับแม่ลูกนี้ตีฉีกสวยฮะ โดนเสาหรือเปล่านะโดนเสาอากาศฮะเนี่ยโดนจับฟาวไปแล้ว กลายเป็นบอลออกไปฮะ
ทีมโรงเรียนบ้านรามราชขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ต้องมีการเรียกเวลานอกกันครับตอนนี้ สูสีครับสิบห้าสิบสี่ ก็แก้เกมกันด่วนนะทั้งสองทีม เวลาไม่เยอะครับ ช่องนนทรีนำอยู่หนึ่งแต้มฮะ สถานการณ์โดยรวมถือว่าค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยครับทางด้านของวัดช่องนนทรีแต่ว่าเซตนี้มันเริ่มสูสีขึ้นเรื่อยๆฮะ กลับลงมาเล่นกันต่อครับช่องนนทรี ตนุวัฒน์ยังเสิร์ฟอยู่นะฮะตัวเซต เสิร์ฟลูกนี้ คว้าไว้ได้ฮะ แต่จังหวะตีไม่พร้อมต้องแก้ไข ตนุวัฒน์ยกมาชลทิศขึ้นเร็วตีล้นกลับไป ชลทิศครั้งหนึ่งตนุวัฒน์ชลทิศไม่ถนัดแล้วต้องเคาะ แต่ก็ยังกลายเป็นดีฮะจังหวะ รับบอลแรกของทางบ้านรามราชทำไม่ดีเท่าไหร่บอลพุ่งเข้าตะข่าย
ทีมโรงเรียนบ้านรามราชขอเปลี่ยนตัวหมายเลขห้าออกหมายเลข
เปลี่ยนตัวอีกครั้งครับเอาธนภัทรพรประเสริฐกลับลงมาตนุวัฒน์ครับเสิร์ฟ เอาฮะ ตีดีครับลูกนี้แต่ก็ยังรองได้ ชลทิศแก้ไขครับบอลสามประคองข้ามมาอ้าวแล้วกลายเป็นดีฮะ จังหวะตีไม่มีอะไรเลยครับเพียงแต่ว่าลงตรงช่องว่างเท่านั้นเอง ขาตายฮะ ตัวสุดท้ายอดิศักดิ์ เอาไปครับอภิสิทธิ์เนี่ย ชลทิศขึ้นเร็วลูกนี้ฉลับนี้นิดนึงก็ยังเป็นแต้มฮะ สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสส่วนคนนี้ก็ยังกระตุ้นเพื่อนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เซตที่แล้วแล้วฮะศรีวิชัย ตนุวัฒน์เสิร์ฟครับ เอาฮะ อือหือ บอลหลุดออกข้างไปเยอะครับรับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ ธนภัทรนะฮะลงมาก็ทำเสียแต้มเลยตนุวัฒน์นี่เสิร์ฟหลายแต้มติดเลยนะฮะช่วงนี้ตนุวัฒน์ให้มาชลทิศขึ้นตียัดเรียบร้อยเป็นแต้มอีกแล้ว แหม สนุกสนานกันใหญ่แล้วช่วงนี้สำหรับทางน้องๆของโรงเรียนวัดช่องนนทรี อีกครั้งครับแหมบล็อกมาไม่ทันงี้ก็เลือกตีสบายฮะชลทิศ ไปไกลแล้วครับยี่สิบ สิบสี่ โดนเสาอีกแล้วครับยี่สิบเอ็ด สิบสี่ จะปิดได้เลยไหมฮะน้องตนุวัฒน์ เวลาเสิร์ฟนี่ต้องทำปากเป่าด้วยฮะ คงจะลุ้นนะฮะ ปัดข้ามมายังรองไม่ได้ตนุวัฒน์ อันเดอร์ข้ามอีกครั้งหนึ่งอ้าว บทจะพลาดก็พลาดง่ายๆไม่เข้าใจกัน พยายามจะสอดขึ้นมาเล่นครับฮีรันแต่ว่าเข้าไม่ถึงบอลแล้วก็ตกพื้นไปก่อน ลูกนี้สวยงามฮะเอียงตัวตีอัดลงไป อีกครั้งครับ ปุ๊บ เรียบร้อย คือจังหวะตีของชลทิศนี่ถ้าบล็อกมาไม่ทันนี่ โอกาสเสียแต้มสูงครับ คือเขาสูงมากครับโอกาสขึ้นนี่เขา ตีได้สบายๆเป็นอิสระเลยฮะถ้าไม่มีบล็อกมาสู้นะฮะ ถ้ามีมาประกบยังอาจจะก่อกวนการเล่นได้บ้างครับอาจจะตีติดหรือว่าเปลี่ยนใจจากการตีนะฮะ เป็นหยอดบ้างอะไรบ้าง โอ้โหนอกจากนี้เกมรุกไม่ดีเกมรับไม่ได้แล้วนี่บอลแรกครับยังเป็นปัญหาต่อเนื่องนะทางด้านบ้านรามราช ตรงนี้อัดลงไปอีกแล้วครับชลทิศ
ผลการแข่งขันในเซตที่สอง ทีมโรงเรียนวัดช่องนนทรี
แล้วก็แพ้ไปอีกครับในเซตที่สองแหม
ด้วยคะแนน
กูไม่กลับครับตอนนี้วัดช่องนนทรีครับหนีออกไปครับเป็นสองต่อศูนย์เซตครับ
ลุ้นดวลจุดโทษกับโจฮาร์ทที่อังกฤษ กดไลค์บิ๊กโคล่าบน Facebook วันนี้ ลุ้นดวลจุดโทษกับโจฮาร์ทที่อังกฤษ กดไลค์บิ๊กโคล่าบน Facebook วันนี้
เซตสุดท้ายครับไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องชนะเท่านั้นฮะสำหรับบ้านรามราช โอ้โหแล้วเปิดฉากมาอย่างนี้ อย่างโหดครับชลทิศตีอันลงไป ขึ้นนำเร็วว่า หนึ่งศูนย์ ในเซตสาม อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ฉลับบล็อกแต่เป็นแต้มมาทางด้านบ้านรามราช ลูกนี้ขึ้นตีไม่ตายชลทิศ แก้ไขโดนปัดนิดๆก็ยังรองไว้ได้ฮะทางด้านของศรีวิชัย เอาครับตีเท้าแก้ไขครับโอ้โหพลาดเองฮะ นะครับพรประเสริฐ ใครจะหยุดแกได้ครับชลทิศ เกิดปีสี่สามนะทุกวันนี้อายุยี่สิบอ่ะขออภัยครับอายุสิบสอง สิบสามปีโดยประมาณ ชลทิศอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เต็มเต็ม ดูอีกครั้งครับจังหวะขึ้นตีของชลทิศ แต่ลูกนี้บิดเล่นทางฮะ แก้ไขมาครับรามาราชได้บุกคืนบ้าง ตีแรงแต่ยังดักไว้ได้ครับแย่งกันเล่น ชลทิศอันเดอร์ข้ามกลับไป เกียรติศักดิ์ยกมาหัวเสาฝั่งซ้ายลูกนี้โหนตีแต่แม่นนะเป็นแต้มเหมือนกันทางด้านของพัชรบุญพันธ์ เกียรติศักดิ์ชนะดีครับเสิร์ฟ ชลทิศยิงคอข้ามมาเอาละฮะเกียรติศักดิ์ยกมาหัวเสาอีกครั้งหนึ่งติดใจครับแล้วก็เป็นแต้มด้วยครับพัชระ แม่ลงมาทำผลงานได้ดีทีเดียว เกียรติศักดิ์เสิร์ฟครับบ้านรามราช อันนี้ข้ามกลับไปเอาละฮะ ได้บุกอีกครั้งหนึ่ง ตีลูกนี้ก็แม่นอีกแล้วครับ แม่ลูกนี้วางบอลแม่นเหลือเกินพัชรบุญพันธ์ ดูอีกครั้งครับขวาโล่งนะเนี่ยตีทะแยงมุมไป ทางไลแมนนะฮะนี่นะฮะ ฟึบ ตีดีครับลูกนี้ เกมลุกทำไม่ได้อีกแล้วครับโดนบ้านรามราชสวนแต่ว่าเกมบล็อกยังทำได้ดีครับ ต้องชมมาจังหวะนี้ขึ้นคนเดียวของ ทางด้าน หมายเลขหกนะฮะ ปัดข้ามกลับมาครับ ธนุวัฒน์ให้มาสุรเชษฐ์ขึ้นตีลูกนี้เลือกได้ฮะ แต่ดักทางได้ดีและสวนคืนเบาไปครับติดตะข่ายด้วยจังหวะตีของพัชระ ชลธีครับเสิร์ฟ แก้ไขข้ามมาแม่นฮะลูกนี้ยิงทะแยงมุมลงไปธนภัทรพรประเสริฐ ดูอีกครั้งครับนี่ฮะจังหวะวาง โอ้ยแก้ไขจากแดนหลังแรงออกไปเยอะครับชลทิศ ชลทิศครับเสิร์ฟพลาดมาสักครู่ พัชรบุญพันธ์เสิร์ฟบอลแรกไม่ดีฮะ เสกข้ามกลับมาเอาครับ มารามาราชขึ้น โอ้ยลงอีกแล้วครับมุมเดิมเลยฮะแก้ไขยังไงดีครับฝั่งนู้นวิทยวัฒน์ชัชวาลครับคราวนี้ตีลงไป สุรเชษฐ์เดินข้ามกลับมาครับ ปารมาราชยกหัวเสาตีลูกนี้เต็มเต็มหน้าอกครับงัดไม่ขึ้นนะลูกตบของวิทยวัฒน์
โรงเรียนวัดช่องนนทรีขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ดูฮะ ช่วงนี้เป็นทางบ้านรามราชขึ้นนำบ้างครับหนีไปแปดต่อห้าประเภททีมชายครับบ้านรามราชเสื้อชมพูพบกับบ้านอาโรงเรียนวัดช่องนนทรีนะ ผู้ชนะเนี่ยได้รับทันทีเลยครับเงินสด ห้าหมื่น บาท และถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พัชระเสิร์ฟครับ ตีลูกนี้ฉลับบล็อกออกไป เป็นแต้มของช่องนนทรีบ้างครับหยุดไปหลายแต้มมาตอนนี้เริ่มเดินบ้าง วิทยวัฒน์ชัชวาลครับ ขึ้นลูกนี้ยังรองไม่ได้ชลทิศ ชลทิศตียืดยืดอ้าวรับหลุดไปฮะทางด้านของพัชระบุญพันธ์ หัวเสาขึ้นตีลูกนี้ดักไว้ได้ ชลทิศครับหยอดข้ามมา ทลาบล็อกเอาฮะงานกลับมา บุยครั้งครับรามราช ลูกนี้ตีทางเดิมครับวิทยวัฒน์ชัชวาลแต่คราวนี้ดักได้แล้วโดนสวนโดยชลทิศ แหมสู้กันสนุกครับแต้มนี้ แก้ไขจากแดนหลังออกครับ เอาครับเป็นแต้มของ ช่องนนทรีบ้าง เสิร์ฟไปฮะอานนท์ บอลแรกดีครับคืนหัวเสาโอ้โหลูกนี้หายเลย ยกสูงครับแล้วขึ้นได้ ถูกจังหวะพอดีวิทยวัฒน์ชัชวาล อีกครั้งครับ โอ้โหขึ้นได้ก่อนบล็อก ตัดกลับมาเป็นช่องนนทรีได้แต้มอีกครั้งครับ ช่องนนทรีเสิร์ฟ ยังย้ำที่เดิมอยู่ครับวิทยวัฒน์ชัชวาลอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ทำแต้มได้เหมือนเดิมฮะ เอาขออภัยขออภัยครับคราวนี้เป็นอภิสิทธิ์ขยันบ้างฮะ เสิร์ฟครับบ้านรามาราชบอลแรกล้นเอาครับอภิสิทธิ์ เปลี่ยนมาทางฝั่งขวาครับให้วิทยวัฒน์วิทยวัฒน์พยายามจะตียืดไปทางเดิมดักไว้ได้ครับ แล้วส่วนขึ้นจากแดนหลังพลาดมาอยู่ดีครับชลทิศ ไปเยอะแล้วฮะช่วงนี้สำหรับทางด้านของ โรงเรียนวัดช่องนนทรี รับบอลแรกหลุดอีกแล้วครับจังหวะเสิร์ฟของรามาราช ธนภัทรครับเสิร์ฟ อันเดอร์ข้ามกลับมา โอ้โหลูกนี้ตัดเข้ามาตีโดนไหมฮะ พยายามจะฟ้องเอาทัดครับ อภิสิทธิ์ขยันเหมือนจะไม่ได้ฮะ สุรเชษฐ์ครับเสิร์ฟ แต่ก็ติดฮะ เป็นบอลของรามราชอีกครั้งหนึ่ง วิทยวัฒน์ครับเสิร์ฟ ดีมาหัวเสาลูกนี้ตีลงเส้นหลังครับมาสวยงามฮะ